สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุณน็อตกับ K FARM นะคะ K FARM ระบบน้ำเพื่อการเกษตรถูกครบจบที่เดียวค่ะ วันนี้นะคะคุณน็อตจะมาพูดถึง Promotion สายบุญนะคะสำหรับเดือนสิงหาคมนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ซื้อสินค้าตั้งแต่มูลค่า ห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ไม่รวมขนส่งนะคะ เราจะมีของสมนาคุณเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะทำจากเนื้อเหล็กไหลผงไพลดำนะคะ มูลค่านี่เราตีมูลค่าไม่ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความศรัทธานะคะจำนวนหนึ่งองค์ค่ะ สำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อสินค้าตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไปนะคะ จะได้รับพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ใส่ในกรอบเลี่ยมทอง พร้อมกล่องของขวัญและสร้อยคอนะคะ ไปให้เราจะห่อแพ็คไปอย่างดีนะคะ และวันนี้นะคะเราได้เชิญอาจารย์ธนวัฒน์เป็นประธานชมรมหยินหยางสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะ ท่านมีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศนะคะ แล้วก็มีประสบการณ์ทางด้านใช้พลังหยินหยางตรวจจับพลังพระพุทธคุณนะคะ ว่าเป็นพระแท้หรือไม่แท้นะคะ ซึ่งวันนี้ได้เชิญอาจารย์มาจับพลังของสมนาคุณที่เราแจกให้ลูกค้าว่าเป็นพระแท้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปพบกับอาจารย์ธนวัฒน์กันค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ธนวัฒน์นะครับ เป็นประธานชมรมหยินหยางสมเด็จพระจันทร์โตนะครับ ผ่านการตรวจเช็คพลัง เรื่องพุทธคุณนะครับ แล้วก็ได้เป็นประธานชมรม ซึ่งมีการจัดงานประกวดพระหลายหลายครั้งนะครับ จนเป็นที่เลื่องลือไปทั่วหลายๆครั้ง ว่าพุทธคุณพลังหยินหยางสมเด็จโตนี้ สามารถตรวจสอบ พระเครื่องได้นะครับ และเป็นพระเครื่องของสมเด็จพระจันทร์โตนะที่ ที่ได้มา ตรงนี้นะครับ เราก็จะทำการตรวจสอบ พลังพุทธคุณของสมเด็จพระจันทร์โตนะครับ ที่จะมอบให้กับลูกค้าใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เอ่อ ผมจะทำการตรวจสอบนะครับ ว่าพระของ สมเด็จนะครับ ซึ่งเป็นผงไพดำเหล็กไหลนะครับ มีอายุเป็นร้อยร้อยปีนะครับ ได้ผ่านการตรวจสอบนะครับ ด้วยพลังพุทธคุณนะครับ มีผงไพดำเหล็กไหลนะครับ และผงไพดำอันนี้ครับ ป้องกันคุณไสย ป้องกันเอ่อเกี่ยวกับอุบัติเหตุ อุบัติภัยนะครับ สิ่งที่เราไม่เป็นมงคลก็สามารถปกป้องได้นะครับ เป็นพระแท้นะครับ แล้ว ผมก็กำลังจะตรวจสอบนะว่า อายุพระของสมเด็จพระระฆังนี้ครับ มีอายุพระ เอ่อพศใดนะครับ อายุเท่าไหร่อย่างเงี้ย โดยการตรวจสอบด้วยพลังหยินหยางนะครับ องค์พระเนี่ยเรา ถ้าเราใส่แล้วมีพุทธคุณนี่ แล้ว เราไปไหนเราปลอดภัยนะครับ มีด้านเมตตาพระมีด้านเมตตา แล้วก็ด้านคุณไสยนะครับ ด้านคุณไสยเนี่ย เราสามารถตรวจสอบด้วยพลัง ของพลังหยินหยางนะครับ
ค่ะ
อันนี้ถ้าเรามีพระแท้นะ เราสามารถตรวจสอบด้วยพลังงานครับ เพราะพลังนี้เป็นสนามแม่เหล็กนะครับ เป็นบวกกับลบนะครับ องค์พระอันนี้ก็จะเป็น องค์พลังจักรวาลนะครับ มีอานุภาพนะครับ เป็นพลังจักรวาล ซึ่งสามารถเป็นพลังงานนะครับ ถ้าเราเอาพลังจักรวาลเนี่ย เข้ามา พลังหยินหยางนะครับ พลังก็จะเปิดนะครับ ดันตรงนี้เข้ามานะครับ เห็นไหมครับ ว่าดันเข้ามาก็ถือว่า มีพุทธพลังนะครับ เป็นพลังของสมเด็จโตที่ปลุกเสก สมัยอดีตกาลนะครับ ซึ่งท่านได้ทำไว้เยอะมากนะครับ แล้วตอนนี้เรากำลังจะมอบ สมนาคุณให้กับลูกค้านะครับ ที่ได้ มาซื้อสินค้าที่นี่นะครับ ของของบริษัทนะครับ
K FARM ค่ะ
K FARM นะครับ ซึ่งถ้าคุณซื้อสินค้าเนี่ย จะได้รับแจกพระสมเด็จแท้ๆนะครับ แล้วเราจะตรวจสอบดูนะครับ เดี๋ยวถามดูนะครับว่า สมเด็จนี้อายุพระกี่ปีนะครับ หนึ่งร้อยปีได้ไหมครับ มากกว่านั้นนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ไม่ถึงนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าปีนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบหกปีนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบแปดปีนะครับ เป็นอายุพระซึ่งนานมากนะครับ
ประมาณร้อยห้าสิบแปดปีนะคะ
เราจะถามดูนะครับว่า ทำในวังไหมนะครับ อันนี้เป็นพระในวังไหมครับ เป็นพระในวังที่สร้างขึ้นโดยสมเด็จพระจันโตนะครับ ถ้าเป็นของวัดนี้เราจะถามแล้ว ทำของของในวัดใช่ไหมครับ ของในวัดไม่ใช่นะครับ เป็นของในวัง
อืม
ครับ มีผงเหล็กไหลไพดำนะครับปลุกเสกอยู่ เป็นมวลสารนะครับ ที่จะทำให้ ให้มี อานุภาพ ในการที่ว่าปกป้องเป็นพลังครอบจักรวาลนะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับลูกค้านะครับที่อยากจะได้นะครับ แล้วก็มีจำนวนจำกัดนะครับ ที่ว่าเราจะให้นะครับ เป็นพระแท้นะครับ อันนี้คือเราตรวจสอบด้วยพลังพุทธคุณนะครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวผมจะตรวจสอบด้วย
แม่เหล็กใช่ไหม
แม่เหล็กนะครับ คือเรา เราตรวจสอบด้วยแม่เหล็กว่ามีผง กายสิทธิ์เหล็กไหลไหมนะครับ ซึ่งถ้ามีนี่นะครับ ก็จะดูดติดนะครับ สมเด็จโตทุกองค์ ส่วนใหญ่ก็จะผสม ผงไพดำเหล็กไหลนะครับ ต้องขอโทษทีนะครับ เดี๋ยวเราตรวจสอบ <laughs> ท่านจะได้สบายใจนะครับว่า สมเด็จแท้ต้องมีนะครับ เราจะตรวจสอบดูนะครับ นี่ครับ ลองลองทดสอบดูนะครับ
จะติดเลยใช่ไหมคะ
ลอง ก็ติดครับ ถ้าเป็นผงไพดำเหล็กไหลนะครับ เห็นไหมครับ เราจะตรวจสอบนะครับ นี่ครับ ติดนะครับ เอาแม่เหล็กนะครับ มีคุณภาพแรงนะครับ อานุภาพแรง
อืม
มาตรวจสอบนะครับว่า พระสมเด็จนี้แท้นะครับ นี่เห็นไหมครับ มีผมผงไพดำเหล็กไหลนะครับ เขาเรียกว่าธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหลนะครับ
อืม
ก็จะแรงนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเหล็ก เหล็กน้ำพีก็จะเบานะครับอันนี้เป็นเหล็กไหลครับ
อ๋อ ค่ะ
ในการพิสูจน์ดูนะครับ ท่านจะได้สมเด็จที่แท้ๆ อายุพระก็หนึ่งร้อยห้าสิบแปดปีนะครับ
ค่ะ
จะแจกให้กับท่านนะครับ แล้วเป็นของแท้จริงๆนะครับ ที่ ลูกค้าจะจะต้องขึ้นไปนะครับ ช่วงโควิดนะครับ ลูกค้านี่สามารถใส่นะครับ เพื่อเป็นพุทธบูชานะครับ ขึ้นคอเลยนะครับ เป็นของแท้นะครับ
อืม
ปกป้อง โควิดเรื่องโควิดด้วยนะครับ ว่าโรคภัยไข้เจ็บนะครับ
ค่ะ
สมเป็น เป็นสมัยที่ สมเด็จพระจันทร์โตนี่ ท่านได้เผยแผ่เรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะครับ
ค่ะ
ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง สมเด็จโตก็มาแจกนะครับ ทางเราจะแจกสมเด็จโตที่ แท้ๆหนึ่งองค์นะครับ ให้กับลูกค้าเลยครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะที่วันนี้ตรวจสอบพลังให้อ่าสรุปแล้วอ่าของสมนาคุณชุดนี้เป็นของแท้แน่นอนใช่ไหมคะอาจารย์
<laughs> ครับ
confirm นะคะ
confirm เลยครับ เพราะว่าผม
โอเคค่ะ
ผม ตรวจเช็คพลังงานเยอะนะครับ
ค่ะ
เป็น เรื่องงานประกวดนี้ผมก็เป็นส่วนหนึ่งในการตรวจเช็คนะครับ เรื่องพลังพุทธคุณนะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่แท้ก็จะไม่มีพลังนะครับ แต่ถ้าแท้นี่ก็จะเป็นพลังที่แข็งนะครับ
อืม ค่ะ
มีด้านคุณไสยมีทั้ง ด้านเมตตามหานิยมนะครับเขาเรียกว่าพระอันนี้เป็นพระครอบจักรวาลนะครับ เหมาะให้กับลูกค้าเลยครับ
ค่ะ โอเคค่ะอ่าเดี๋ยวเรามาทวน Promotion กันอีกรอบนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ซื้อสินค้ามูลค่าตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะจะได้รับของสมนาคุณเป็นสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะ เนื้อเหล็กไหลผงไพลดำนะคะจำนวนหนึ่งองค์นะคะและสำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อสินค้าตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไปนะคะจะได้รับเป็น gift set ชุดนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เลี่ยมทองนะคะ พร้อมสร้อยคอนะคะ อยู่ในกล่องของขวัญ เป็นเซตแบบนี้ไปให้นะคะ เราจะห่อสินค้าไปให้อย่างดีนะคะ จะส่งไปจะส่งไปพร้อมกับสินค้าเลยนะคะ
มีหลายเนื้อนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเราจะอธิบายนะครับว่า อันนี้ก็จะเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ สมเด็จวัดระฆัง
ค่ะ ค่ะ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหยกนะครับ หยกแท้นะครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งมีทองคำแท้อยู่นะครับ
ค่ะ
ทองคำแท้อยู่ที่เขาเรียกว่า
ค่ะค่ะ
ปีสอง สองสี่ศูนย์หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นหยกแท้เลยครับ อย่างเงี้ยสามารถตรวจสอบได้ทั้งทองคำแท้นะครับ แผ่นทองคำ
ค่ะ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผงไพดำเหล็กไหลนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมีเนื้อผงไพดำเหล็กไหลนะครับ ดูนะครับ เราแจกแบบสิ่งที่ดีๆให้กับลูกค้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อผงไพดำเหมือนกันครับ นะครับ
องค์สุดท้าย
ของ อ่าองค์สุดท้ายนะครับ ก็เป็นเนื้อชันหมากนะครับ
อ๋อ เนื้อชันหมา
อ่าครับเขาเรียกน้ำหมากนะครับ น้ำหมากสมเด็จพระจันโตนะครับ
อืม ผสมอยู่ในองค์พระใช่ไหมคะ
อ่าผสมอยู่ในองค์พระนะครับ มีพุทธคุณเมตตามหานิยมนะค้าขายไปขายของนี่ขายดีมากนะครับ รับรองได้
อืม
ครับ
โอเคค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ธนวัฒน์มากนะคะ ที่มาตรวจจับพลังแล้วก็ให้ความรู้ด้าน อ่า ทางด้านพระผงกับเราวันนี้นะคะ ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
แล้วเราจะมีต่อเนื่องนะครับ ต่อเนื่องแจก ถ้าถ้าท่านสามารถซื้อสินค้าเรื่อยๆนะครับ เราก็จะ บริการให้สมนาคุณให้กับลูกค้าที่มีอยากได้พระนะสะสมพระอะไรครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เดือนนี้นะคะเราจะแจกเป็นพระ เอ่อ เนื้อเหล็กไหลผงไพลดำนะคะ แล้วเดือนหน้านะคะ เราจะแจกเป็น เอ่อ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ แต่จะเป็นอีกเนื้อหนึ่งนะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม K FARM ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สั่งมากันเยอะๆนะคะ ขอให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สำหรับท่านที่สนใจสั่งซื้อสินค้านะคะ สามารถติดต่อได้ทาง Inbox Facebook นะคะ รวมทั้ง LINE My Shop นะคะ แล้วก็ LAZADA SHOPEE ได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารจากทาง K FARM นะคะ K FARM ระบบน้ำเพื่อการเกษตรถูกครบจบที่เดียวค่ะ